สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ Japlesaiha ก็พา FC มาเที่ยวคำชะโนดนะคะคำชะโนดก็คือปู่ปะไอพ่อปู่ศรีสุทโธนาคราชและแม่ย่าปทุมมานะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะในช่วง ของโควิดนะคะ ก็เงียบเหมือนกันนะคะ แต่ก่อนมานะคะ ผู้คนก็จะเยอะมากนะคะ เยอะเยอะจริง ๆนะคะ นี่นะคะก็มี รถจอดนะคะ ก็จะเป็นแบบว่าประปรายนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ ลอตเตอรี่นะคะ ยกนะคะ รางวัลที่หนึ่งนะคะ รางวัลที่หนึ่งกวักกวักแล้วกวักอีก
เอาบุญเก่ามารอให้
เอาบุญเก่ามารอให้เดี๋ยวนะคะทำคลิปก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ
รอตั้งแต่เช้าแล้วครับ
อ๋อ รอตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ ค่ะมาชมกันต่อนะคะเนาะมา ที่นี่ก็เป็นวัดคำชะโนดอุ้ย ว่าไม่มีคนทำไมมีอยู่นะคะ ก็มีคนอยู่เรื่อยๆอยู่นะคะ โน่นข้างหน้าเรานะคะ แต่ก่อนนะคะ Japlesaiha มาก็จะเป็น คนก็จะเยอะกว่านี้แน่นกว่านี้นะคะ มาค่ะ เราไปกราบพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าปทุมมานาคีด้วยกันนะคะ
กลับแล้วกลับแล้วเอาประมาณนะพ่อ มันเผามันเทศพระโมตัสสะ
นี่ก็จะเป็นวัดใหญ่พระใหญ่นะคะ
จะไม่มีการเวียนของเก่าเอามาเป็นของใหม่ให้ท่านบูชาโดยเด็ดขาดจะประดิษฐ์จะทำไว้ใหม่ตลอดครับเรียนเชิญเลือกบูชาไม่ว่าจะเป็นบายศรีนาคคู่ปู่ย่าไว้เสริมดวงบารมีขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บายศรีนาคม่วงไว้เสริมดวงด้านการเงินไหลมาเทมาบายศรีนาคประทานพรไว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์สมหวังตามความมุ่งมั่นปรารถนาบูชาบายศรีพญานาคสามเศียรไว้เสริมดวงบารมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงบูชาฟันลาห้าเศียรไว้เสริมบารมีความเจริญในหน้าที่การงานการเงินบูชาฟันลาเจ็ดเศียรไว้เสริมบารมีด้านการศึกษาและบูชาฟันลาเก้าเศียรไว้เสริมบารมีความเจริญในหน้าที่การงานการเงินการศึกษายศถาบรรดาศักดิ์
พ่อเกิดไปไว้ นี่ก็จะเป็นจุดเสี่ยงโชคนะคะลอตเตอรี่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศนะคะนี่เป็นลอตเตอรี่แล้วก็เป็นผู้คนนะคะ
ขอท่านที่มาในวันนี้ขอเจ้าปู่ศรีโธเจ้าย่าศรีปทุมมาจงแผ่เมตตาบารมีปกปักรักษาคุ้มครองดลบันดาลให้ทุกท่านที่มาเที่ยวคำชะโนดมาเที่ยวอำเภอบ้านดุง
เอามา นะ นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเซ่นไหว้นะคะผู้ที่มีโชคมีลาภนะคะก็
จงมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนให้โชคดีมีชัยกิจการการงานรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยทุกท่านนะครับ
ได้บนบานมาก็จะมาจุดณตรงนี้นะคะ นี่นะคะ นี่ เป็นจุดนะคะ
น้ำใจมีให้แน่นอน
พอแม่ เนี่ยค่ะ เป็นจุดบนนะคะ วันนี้เราดูนะคะ เดี๋ยวพามาชมกันนะคะ ว่ามีใครมาแก้บนกันหรือเปล่านะคะ นี่นะคะ รอบก่อนมานะคะ ก็จะเป็นดารานะคะ ตอนเจเปิ้ลมานะคะ ก็จะเป็น อุ๋มปนัดดานะคะ ไป อันนี้พ่อลอยนะคะ พ่อลอยเอารองเท้าไปถอดไว้ก่อนเร็วไป เดี๋ยวเราเข้าไปกราบก่อนนะคะ เอา เกิบไปถอดไปพุ่นเร็ว เขาเรียกเกิบนะคะ เจ๊เปิ้ลสหาเรียกเกิบ อะไรถอดไว้แล้วก็มาบัดนี้ เดี๋ยวพาพ่อไปกราบพ่อปู่ศรีสุโธก่อนนะคะ เอาละ อ่ะ เบอร์ เขาให้เอาขึ้นทั้งสั้นก็บ่เอาขึ้น มันไม่ใช่ มันเป็นระเบียบเข้าใจไหม
เรียนเชิญครับ เรียนเชิญครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ
สวัสดีค่ะนะคะ เจ๊เปิ้ลสหาก็พา FC นะคะ
มาทุกท่านครับ
มาคำชะโนดนะคะ เดินห่างกันหน่อยนะคะ คุณพ่อ พ่อเลี้ยวซ้ายมาซ้ายคุณพ่อ
วิสาหกิจชุมชน
นะคะ นี่เนี่ยเฒ่า
ต้อนรับทุกท่านด้วย
เอาเขามานี่
ยิ่งครับ
คุณพ่อค่ะ มาทางนี้ พี่บอกเขาทางเขาพี่
คำชะโนดเมืองพญานาค
นี่นะคะ ก็จะเป็นจุดทางประตูเข้านะคะ คำชะโนดนะคะ วัดคำชะโนดนะคะ จังหวัดอุดรธานีนะคะ
และประสงค์ที่จะนำเข้าไปสัก
เดินเข้าไปเลยฮะ
อะไร
เราต้องเอาบัตรอะไรก่อนคะเนี่ย
ครับเชิญเลือกได้เลยนะครับ
นั่นเขาแล้ว
ชุมชนบ้านเมือง
เดี๋ยวถามก่อน
ร่วมกับ
ก่อนจะเข้าไปเอาบัตรที่ไหนคะ
ทำเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ไว้บริการท่านตรงนี้นะครับ
เดินขึ้นไปข้างบนนะครับพี่เดินเลาะ ขวาขึ้นไปข้างหน้าเลยนะครับจุดคัดกรอง
โอ้สุด
เชิญเลือกตามกำลังศรัทธาของ
นะครับผม
อ๋อไปจุดคัดกรอง
ท่านได้เลย
ครับผม
ก่อน
แต่ท่านมาบูชาเครื่องสักการะบูชาเครื่องไหว้ที่จุดนี้เสมือนหนึ่งท่านได้ช่วยเหลือค่าใช้จ่ายสาธารณูปโภคค่าน้ำค่าไฟและนำไปปรับปรุงภูมิทัศน์วัดศรีสุโธคำชะโนดด้วยนะครับและยังจะได้ช่วยเหลือสาธารณประโยชน์ปลอดภัยอย่าเจ็บอย่าจนให้โชคดีมีชัยกิจการการงาน
อย่าลืมนะคะใครมาต้องไปจุดคัดกรองก่อนนะคะ ค่ะไปจุดคัดกรองเพื่อที่จะมีใบผ่านประตูนะคะ เจ๊เปิ้ลสหากับพ่อลอยก็มาแบบบูบูนะคะ นะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศนะคะร้าน นะคะ แต่ละร้านนะคะ ก็จะมีเครื่องรางของขลังนะคะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ ใครชอบเสื้อผ้านะคะ ก็มีตามสไตล์นะคะ มีพญานาคนะคะ เป็นรูปปั้นเนาะ นี่นะคะ แต่ละร้าน นี่นะคะ นี่ก็เป็นจุดลอตเตอรี่นะคะ จุดลอตเตอรี่นะคะ จุดเสี่ยงโชค พี่เดพี่เด นะคะ อ๋อเพิ่งรู้นะคะใครมาก็ต้องมาที่จุดคัดกรองก่อนนะคะ เพื่อที่จะมาตรวจว่าเป็นโควิดหรือเปล่านะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นจุดคัดกรองนะคะ ก็จะมีบัตรคิวให้เราเข้าไปนะคะ ค่ะต้องเดินมาที่จุดคัดกรองก่อนนะคะ นี่นะคะก็จะมีแต่ละ ท่านนะคะที่มาแก้บนนะคะใครที่ บนแล้วได้นะคะสมความปรารถนาเนาะ เนี่ยค่ะเป็นจุดคัดกรองเรามาถึงแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ จุดคัดกรองนะคะ นี่นะคะเป็นจุดคัดกรองนะคะเราก็ต้องเข้ามาก่อนค่ะเอ้าเข้าทางไหนล่ะบัดทีนี้
จุดที่หนึ่งค่ะ
<laughs> เราต้องมาไปที่จุดที่หนึ่งก่อนนะคะ โอ้โหจุดที่หนึ่งอยู่ทางนู้นนะคะ แล้วก็ต้องเดินนะคะให้สุดเลยนะคะ เนี่ยค่ะมาก็ต้องทำตามขั้นตอนตามระเบียบของที่นี่นะคะเพื่อที่ปลอดภัยห่างไกลโควิดค่ะ ร้านค้ามีทุกที่ทุกมุมเลยนะคะ ทำยังไงก่อนค่ะ สวัสดีค่ะเฮ็ดจังใดค่ะจังเขาได้ค่ะนี่
มีหลักฐานการฉีดวัคซีนบ่ครับ
มีโทรศัพท์มาแล้วอ้าวคืออยู่ในนี่บัดนี้นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้กับช่องเจ้เปิ้ลสายฮาด้วยนะคะตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวให้ดูหลักฐานก่อนนะเราหลักฐานการฉีดวัคซีน2เข็มก่อนนะคะค่อยจะเข้าได้ ขอลงคลิปก่อน ตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ